พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานเจ๊มาฮาดีเจแลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขณะกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งสี่ โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดนราธิวาสปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนจรยุทธ์พิสูจน์ทราบแหล่งหลบซ่อนพักพิงของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เขาตะเวเหตุเกิดบริเวณเทือกเขาตะเวอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และที่จังหวัดนราธิวาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่สิบตำรวจตรีธีรชัยกิมตั้นที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันโดยเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลระแงะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ทั้งสองนายและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้